แต่ที่จะใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจริงๆเนี่ย หนึ่งตุ้มไปก็จะเป็นลูก9 เม็ดที่เขาเรียกว่าลูก9นะฮะ ถามว่ามันได้เปรียบนะหนึ่งตุ้มไปเนี่ย ตุ้มเราบอกเราป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเราเนี่ยคนร้ายเข้ามาคนร้ายจะถือข้าวหลามมีมีดมามีขวานมาเรา ตุ้มเข้าไปเนี่ย เท่ากับเรา ยิงข้าวหลาม9 มม. หรือขนาด automatic 7.65 หรือ.22 ไป27 นัดนะแต่นี้มันได้เปรียบนะระยะ30 เมตรเข้ามาเนี่ย ตุ้มเดียวมัน27 เมตรนะครับแล้วเวลาให้การกับพนักงานสอบสวนให้การกับตำรวจเนี่ยมันก็ง่าย มันง่ายให้การเนี่ยง่าย ให้การง่าย บอกว่าเราต่อสู้ยิงต่อสู้ป้องกันตัวไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น แต่มันไป27 เมตรนะมา อันนี้ จะเอาสั้นกว่านี้มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ผมตัดสั้นสุดแล้ว เหลือ บรรจุใน อันนั้นเนี่ย สามนัดและคาลำนัด เป็น4 นัดนะฮะเป็น4 นัดนะครับบังเอิญผมจำเป็นต้องใช้กระบอกนี้เพราะว่าผมขออนุญาตพกพาจากทางหน่วยงานที่ผม รับผิดชอบเนี่ยเขาออกใบอนุญาตอันนี้ให้ นะฮะ ขออนุญาตไม่ยากครับนายทะเบียนท่านจะให้นะฮะ นายทะเบียนท่านจะให้ นายทะเบียนจะให้ครับเป็น เดี่ยวลูกซอง ยาวขนาด12บรรจุ5 นัดนะครับ แต่เรามาทำบรรจุ ปกติเนี่ยเขาเรียกเดี่ยวลูกซองยาวบรรจุ5 นัดนะครับ หรือ7 นัดหรือ8 นัดนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาตัดเอาไงมาตัดเอาตัดให้มันเหลือแมกกาซีนเนี่ย บรรจุได้แค่3 นัดนะครับ3 นัดแล้วก็คาลำเป็น4 นัด ป้องกันชีวิตทรัพย์สินก็แค่นี้ครับมา